โอ้น้ำมัน
โอ้น้ำมัน
น้ำมันหยอดเข้าตรงนี้
โอ้ยไฟแลบ โอ้ฝาหล่น โอ้ติด สุดยอด โอ้โห เองสวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกคนใน YouTube แล้วก็เพจ Facebook ด้วยนะครับ วันนี้อยู่ที่อู่ ช่างนิพิจิตรนะครับผม คล้ายๆว่าช่างจะมีช่อง YouTube ด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจมีป่ะช่าง ผมเคยเปิดเจอดูอยู่นะ
ผมเข้าไปดู
ค่อยแน่นครับ
ผมเข้าไปดูอยู่
สูบน้ำอยู่ ไหน
นี่เดี๋ยวจะให้เขาติดตัวใหญ่ให้ดู
เอาเจียเราเอาไอ้อินเจียไอ้แท่นตัด
น่าตกมากเลยอันเนี้ย
ติดได้เหรอ
ได้ช่างบอกติดได้จะให้เขาติดให้ดูเนี่ย
เครื่องอะไรพี่ขายเท่าไหร่15,000 นี่
<laughs>
ขายไม่ถึงขายไม่ถึงอ่ะ
ราคา โอ้ไม่ถึง15,000
แล้วมาทำอะไร
โอ้
เดี๋ยว
ต้องมาลองแบบนี้นี่
ผมมาเจอเจ้าคุณปู่นะครับเนี่ยตัวนี้
เครื่องอะไรนะคูโบต้าเรียนแม่
เป็น T62 อ่ะเครื่องรัสเซีย
เครื่องรัสเซียอะไรนะ T62
T62
แต่มันติดได้ใช่ไหมยัง
ติดได้
โอ้อยากเห็นมาก
มีน้ำมันอยู่เนาะ
ต้องต่อตรงแล้ว
ตัวนี้นะครับผม เขาเรียกว่ามาไม่เสียเที่ยวนะครับ จะได้เห็นของแปลก้
โอ
โอ้
ยอด
ช่างก็รับซ่อมเครื่องใช่ไหมครับ
ซื้อขาย
นิดหน่อยนิดหน่อย
ซื้อขาย รับซ่อมเครื่องซื้อขายเอาว่างั้นฮะ เบอร์โทรก็มีนะครับเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไป แต่ต้นคลิปเลยนะบางคนโอ้โหบอกอยู่ท้ายคลิปพี่หาไม่เจอเพราะดูไม่จบ
พี่เอเสียงเข้ากล้องผม เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
061นะครับ74767567นะครับผม
ดูสักแป๊บนึงไอ้เครื่องนี้สวยอยู่ เขียนราคาไว้อยู่มั้งพี่เนาะได้เขียนไว้ปะหรือยัง
นี่เดี๋ยวผมสนใจตัวนี้ตัวเดียวแหละตัวอื่นไม่สนใจหรอก
ขอดูตัวนี้ก่อน
โอ้โหอะไรที่เป็นของแปลกเรา
รัสเซีย
รัสเซีย
เครื่องพวกนี้เขาเอาไว้ทำอะไรนะพี่รู้ไหม
อยู่
เขาไปไถนา
ในโรงสีสมัยก่อนครับ
ลงสีอ๋อ
ผมไปเอามาเจ้าของ80แล้วครับเนี่ย
อายุ80เขาแกะกล่องมาเลยใช่ไหม
ไม่ใหม่เครื่องใหม่
เครื่องไม่อ๋อ
อ่ะ อย่าบอกนะช่างไปทำอะไรเขาใหม่ๆเนี่ย
เครื่องใหม่
ไปหาแม่มาแม่มา
ยอด
โอ้ก็พี่สันเอา
ถูกใจแม่มา
เอาโม่มาเปลี่ยน
โม
สวยมาก
95ใช่ไหม
ว่า95ล่องสวยมาก
เอามาเปลี่ยน
อันนี้ก็ล่องสวยนะพี่อันนี้ครับสวยเหมือนกันนะแต่ไม่
สองลูกเหรอ
ลูกเดียว
เอาได้เห็นกิ่งมาสองลูก
ก็เปลี่ยนอันนี้เปลี่ยนสายพาน กันลม
อ่ะ
เตรียมติดตัวนี้อุปกรณ์สตาร์ท
ผม เห็นตัวนี้อยากเห็นตัวนี้ตัวเดียวนี่แหละ
เปิดมาเพิ่งจะเคยเห็น
โคตรสุดยอดเสียงนิ่มมากเลยเนี่ย
ยัง
ยังใช่ไหม
พี่เอ
ก็ ไม่เคยเห็นนะครับไม่เคยเห็นจริงๆอยู่ก็อยู่กับรถไถนามานะครับแต่เล็กแต่น้อยนะครับเพราะว่าไม่เคยเห็นจริงๆนะครับรุ่นนี้
เครื่องเยอะมาก
ถ้าลงในเน็ตไม่เห็นแล้วเนี่ย
ซื้อ รับซื้อ ขาย ซ่อม
ซ่อมแลกเปลี่ยน
แลกเปลี่ยน
ได้ไหมช่าง
ผมยังมาเปลี่ยนเลย
แลกเปลี่ยนได้นะครับ
ผมยังมาเปลี่ยนเลย
แค่ สปริงวาล์วก็อลังการงานสร้างนะครับผม
วันนี้ถังน้ำมันเหรอ
ถังน้ำมัน
โอ้ในถังน้ำมันนี่ลูกพี่ถังน้ำมันใช่ไหม
ถังน้ำมันก็วิ่งขาดแล้ว
แจ๋วแจ๋ว
นี่แหละเขาเรียกว่า โหดสัตว์รัสเซีย
โหดสัตว์รัสเซีย
โอ้โหโหดจัดรัสเซีย
ไม่ใช่โหดสัตว์โหดจัด
ก็เป็นเครื่องรัสเซียใช่ไหม
ขนาดหนีไม่ตั้งไกลเมื่อกี้ยังมีคนรู้จักผมอีกนะครับ ลงมาปุ๊บบอกเสียเอไปไหนโอ้โห
อู้ใส่ร่องใหญ่เลยเหรอโอ้
โอ้ ปาติโท
ใส่พานโหดมากเลย
มันไม่หลุดใช่ไหม
ดันให้ดันอันนี้ให้ช่วยเขาหน่อยเออ เออ
เนี่ยผมเห็นอยากเห็นตัวนี้ตัวเดียวนี่แหละ
แม่
โอ้ใจเย็นใจเย็น
ขายจริงไม่ถึง15,000ใช่ไหมพี่
พี่สันจะไปทั้งหน้าบ้าน ทำคลิปเล่นเทิร์น
น้ำหนักประมาณเท่าไหร่
350
350
400อ่ะ
เอาเทิร์นนกได้
ขนาดเอายันมาแล้ว10 ร้อยกว่าโลก็ยังบ่นแล้ว
โอ้ไม่นึกว่ามันจะใช้งานได้นะครับผมคิดว่าช่างเขามาตั้งไว้แบบ
ต้องเผาหัวไหมนี่ อันนี้เป็นระบบ
อันนี้มันมีที่เผาหัว
อ๋อ
ของมันมี
เป็นหม้อต้มเนาะอันนี้
ใช่ครับ
เอาไฟจุดเหรอ
ใช่
ลูกเท่าไหร่พี่
ฮะ
ลูกเท่าไหร่ ลูกสูบอะขนาดกี่มิลนะ
เนี่ยไม่รู้เหมือนกันประมาณนี้นะ
โอ้เปิดฝาได้โอ้โห
หม้อต้มหม้อต้มอันนี้หม้อน้ำ
อ๋อมันน้ำนี่นะครับมันเอาหม้อเอาน้ำใส่ในนี้นะครับประมาณโอ่งนึงนั่นอยู่ในนี้
ปกติเราใช้3 ลิตร
3 ลิตรอันนี้ประมาณโอ่งนึง ก็ของมันใหญ่นะครับหม้อน้ำก็ต้องใหญ่เป็นธรรมดาแต่ถังน้ำมัน
ยอด
มีแค่นี้เอง แม่
ประหยัดประหยัด
ประหยัดประหยัด
ถังน้ำมันไม่ต้องใช้อ่ะเดี๋ยวติดดิบเลย
ครับ
ติดติดดิบ ต้องมีอะไรล่อไหมจังมีวิธีติดไหม
ท่อไอเสียอยู่ตรงไหนเนาะ
เอาให้อยู่ล่าง
อ๋อท่อลงล่าง
ลงพื้นนะ
ครับ
เอาไฟจุดไฟอ๋อน้ำมันบีบก่อนในน้ำมันอะไรจ้างน้ำมันล่อไง
น้ำมันเครื่องครับน้ำมันเครื่องครับ
ล่ออ๋อล่อ
น้ำมันเครื่องล่อหน่อยเนาะ
เครื่องมันไม่ได้สมบูรณ์นะ
ครับ
เอาละ เดี๋ยวดูจะดูด้วย
แล้วหมุนแล้ว
โอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ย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 กระพือแล้วบีบบีบบีบ อ๋อ
ควันออกแล้ว
วักล็อก
ไปเอาไหม
บีบบีบบีบโอ้ เดี๋ยวเรา
ควันออกแล้ว
โอ้
อ๋อ
ติดทีนะครับผมติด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 
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห
ไปหยุด โอ้น้ำมัน
โอ้น้ำมัน
น้ำมันหยอดกับนี้
โอ้ยไอ้ไฟแล้ว โอ้ฝาหล่น โอ้ติด สุดยอด โอ้ โอ้ ของจริง
โอ้โห
โอ้ โอ้โห ระดับไงช่าง เดี๋ยว โอ้ สุดยอด โอ้ ก็ได้เห็นประสิทธิภาพไปแล้วนะครับเมื่อกี้จมูกแสบกันเลยหมดเลยนะฮะ ก่อนจะติดมีไฟแลบด้วยนะครับตอนนี้ช่างเขาขายนะผมจะซื้อไปประดับบารมีหน้าบ้านอะไรก็ได้นะครับ
ไปไล่ยุงก็ได้
ซื้อไปได้ยงช่างตัวนี้เท่าไหร่
อะไรนะ
ขายเท่าไหร่
10,000 กว่าบาทครับ
10,000 กว่าบาทนะครับ
ไม่ถึง15,000
ไม่ถึง 15,000นะผมถ้าเอาจริงๆนะขอคนที่สนใจนะครับกับเบอร์โทรเนี่ยตามนี้นะครับผมเนี่ย อ่ะ นี่นะครับ เนี่ยเอาใกล้ๆเดี๋ยวจะถามพี่เอไม่รู้เรื่องเอา061ครับ4767567นะครับรับซื้อขายเครื่องยนต์เกษตรเมียเก่าก็เอานะครับผม
ไม่เอาไม่เอาเปลืองข้าว
เมียเก่าไม่เอา ติดได้นะครับผมตอนแรกก็ไม่คิดว่ามันไม่ติดนะเห็นมาตั้งโชว์ไว้เฉย
ใช้ได้เฉย
ใช้ได้นะครับ
มีคนถามผมหลายคนว่ายังมาติดบ้างอะ
อะไรนะ เครื่องอะไรนะช่าง
เครื่องโบราณไม่รู้
เครื่องโบราณรัสเซียมาจากอะไรนะ
นี่อะไร อันนี้มาจาก รัสเซียเนี่ยนะฮะรหัสรัสเซีย
ภาษารัสเซีย
เอาถ้าใครรู้นะครับ
รหัส T62
วานช่วยแปลให้ผมทีพี่สันแปลดิ
วัดสแควตสแควต
ฮะ ผมนี่ทึ่งโอ้ ผมนี่ทึ่งกับพี่สันจริงๆโอ้โห จะปวด วัด
ไม่เคยดูฟาสแปดเลย
แปดวัดสวัดอะไรก็ไม่รู้มั่วซั่วไปหมด
รหัสนิวเคลียร์น่ะ
ก็เมื่อกี้นะครับเอาน้ำมันอ๋อไอ้รูเมื่อกี้ที่เอามันหยอดเป็นรูน้ำมันเข้าใช่ไหมจัง
เป็นรูท่อรูไอดีครับอันนี้เป็นกองมันนะครับจริงๆอ่ะ
อ๋อแล้วก็
อันนี้ใส่กองนะดูนี่เครื่องใหญ่ใส่กองนี่
ไหนดูไส้กรอง
อ๋อไส้กรองน่า
ใส่กอง
อ๋อ
รักมาก
ไส้โอ้โหเครื่องตัวยังใหญ่ดูไส้กรอง
ใส่กองอากาศ
แล้วมีเนื้อฝาครอบวาล์วก็ไม่มีใช่ไหมมีอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่มีครับเป็นระบบเปลือยครับเปลือย
อ๋อ
ใช้คอยใช้หย่อนเอา
หยอดน้ำมันหล่อลื่นอย่างเงี้ยนะแต่เมื่อกี้ก็ถ่ายให้ดูนะครับตอนที่ทำงานนะผม
ใช่ นี่หัวเผาหัวเผา
หัวเผาเนี่ยคือเขาเผายังไง
ก็เอาแก๊สอะแก๊สไอเขาเรียกไงไอที่เป็นเป่าๆอะ ลนให้ร้อน
อ๋อ
แล้วก็ใส่เข้าไปครับแล้วก็หมุนเลยครับเร่งเลยครับ
สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ
นี่คือคันเร่งครับนี่คันเร่งอยู่ตรงนี้
อ๋อเขาเร่งอยู่นี่แต่เมื่อกี้ไม่เห็นช่างเร่งเลย
ม
หรือเขาเร่งั
นต้องถอดออกมาล้างผมขี้เกียจนะ
อ๋อช่างขี้เกียจพูดง่ายๆทำต้อง
ครับแต่ปั๊มหัวฉีดทำงานปกติอะ
ปั๊มหัวฉีดทำงานปกติ
มีปั๊มอะไรอะไรไม่น่าจะมีนะ
อะไรมีแบบพี่อยุธยาเล่นกันเยอะ
อ๋อโอ
อ๋
้
อ
พอมี
ผมรู้อยู่พี่ กับพี่ ขอนึกก่อนที่ว่าแกมีเครื่องโบราณเยอะๆอ่ะ
หรือบรรลัยยนต์
ไม่ แกจะตามให้ผมไปถ่ายอยู่ ที่ว่า พี่น่าจะรู้จัก พี่เอ็กมดเอ็กมดเอ็ก
หมดเอ็ก
พี่มดเอ็ก แกมีเครื่องโบราณเยอะ
เครื่องเก่าเยอะ ครับ
แต่ถ้าพี่มดดำเนี่ยจะอะไรใช่ไหม
ครับ โอ้แกมีเยอะแกจะให้ไปถ่ายอยู่เพราะว่ามันติดโควิด
อ๋อแล้วน้ำมันเครื่องก็ปกติ
มีลมหายใจอะนี่มันเครื่องมี
โอ้
พ่นหน่อยนะ
คนหน่อยไม่ได้ใช้
กี่ลิตร
ใช้
โอ่ง
โอ่งนึง
ไม่รู้ครับ
อันนี้ไม่รู้นะไปศึกษากันเอาน้ำมันเครื่องมีนะครับใช้น้ำมันเครื่องเติมตรงนี้อันนี้รูนะรู
รูหายใจอะ
หายใจ
เข้ารู
มันเหมือนกับไอ้เครื่องทูต้าเราที่มันพ่นออกอ่ะ
ก็นี่นะครับสมคิดจะเอาไปใส่ ยันมาแล้ว60ก็เอาไปได้นะครับเนี่ยล้างมาพร้อมนะครับบางเจี๊ยบ <laughs> เผลอวิ่งจี๊ดนะครับผม เอาก็โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ